สำหรับพี่ๆที่ขอสูตรหุ้นดาวโจนส์มานะครับผม ดาวโจนส์เป็นดาวโจนส์ปกตินะ วันนี้ผมก็จัดให้เลยนะครับ เปิดหายังไม่เจออันนี้ไง นะ ซึ่งผมทำไปแล้วแหละนะครับ อันนี้เป็นสูตรดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้แตก3แตกยังไงนะครับ มีคนสงสัย ก็เลยขอสูตร ผมก็ไม่หวงนะครับ แจกอย่างเดียวนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ ถูกรางวัลแล้วก็ มีน้ำใจนะครับ มีน้ำใจให้นะครับ เป็นค่าสมุดปากกานะครับ เป็น ค่ากาแฟนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ไปแตกนะครับ227ตรงๆนะครับ227ตรงๆนะ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ก็เอาผลรางวัลมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อย2ครั้งนะครับ หลักหน่วยบน2ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับนำมาบวกกันครับ บวกเท่าไหร่ก็ วางนะครับ วางตัวท้ายนะครับ วางตัวท้ายนะครับ อย่างเช่นนะครับ2 2บวก2ก็เป็น4นะครับ7บวก7ก็เป็น14เอาแต่เลข4นะครับ6บวก6เป็น12เอาแต่เลข2นะครับ เอา4 2 4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น10ก็เอาเลข0วางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็บวกเลขคงที่เลข5นะครับ ก็จะได้5นะครับ0บวก5ก็จะได้5นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เราก็ หาจากหลัก10บนกับหลัก10หน่วยนะครับหลัก10ล่าง <laughs> นะครับ เอา2กับ6บวกกันเป็น8 8วาง8เพิ่มเป็น1แต้มเป็น9 9บวกอีก2แต้มนะครับ เป็น11นะครับผม ทำอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดนะครับ มันก็ไม่ได้เข้าทุกงวดนะครับ แต่มันก็เข้าบ่อยนะครับ ผมเข้าบ่อยมาก อย่าง3วันมานี่นะครับ ผมผิดแค่วันเดียวนะครับ ผิดแค่วันเดียวคืองวดนี้นะครับ วันที่10วันที่11ไปออกวันที่11อันนี้ผิดแค่งวดเดียวนะครับ จับคู่ก็จะได้08 09 01นะครับ58 59 51นะครับ3ตัวจับนะครับ เอาไปวินเอานะครับ3ตัวผมว่าไม่น่าจะมีเบิ้ลไม่น่าจะมีหามนะ ถ้าเมื่อคืนเนี่ยมาลักษณะเนี่ยนะครับ หลักหน่วยก็หลัก10ก็ได้2หลักหน่วยก็ได้2เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเบิ้ลหามแน่นอนนะครับ ผมก็จับออกมาให้นะครับ อย่างเช่น โพสต์ที่ผมโพสต์ลงไปนะครับ ผมก็จับออกมาให้พี่ๆนะครับ227ตรงๆนะครับ แล้วก็ จับวินชุดจับวินผมก็มี1 2 3 4 7นะครับ แล้วก็ผมก็ให้รูด2นะครับ รูด2ตัวเดียวเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จับ27ให้ด้วยนะครับ เจาะ27ตรงๆนะครับ แล้วก็ 227 นะครับ ก็ดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับ หลังจากที่ผิดหวังกับสปป.เมื่อวานนะครับ เข้าแต่ตัวรูดเลข 9 นะครับ แล้วก็ เมื่อวานนี้ไปเข้าเลข หวยไทยที่ผมทำนะครับ ไปแตก 3 ตัวตรงๆ โอ้โห มี FC บางท่านนะครับ โชคดีนะครับ แกคิดว่าผมให้เป็นหวยลาวนะครับ แกก็ไปซื้อนะครับ ถูก 3 ตัวตรงๆ เมื่อวานแกโอ้ทักมาขอบคุณนะครับ แล้วก็มีน้ำใจให้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ คือผลของการแบ่งปันนะโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะครับ มันก็จะมาเองนะครับ พวกนี้นะครับ เราไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรจากใครนะครับ เราเต็มใจให้นะครับ เราอุทิศแล้วคือการให้นะครับ ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะครับ ถึงมันจะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ทำให้ไปเติมเต็มให้พวกพี่ๆได้ ผมก็ดีใจนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆที่ถูกหวยเมื่อวานนี้นะครับ เอาไทยไปซื้อลาวถูก 3 ตัวตรงๆ โอ้ยดวงดีมากๆเลยนะครับผม แล้วผมก็มี หวยลาวมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงต่อจากคลิปนี้แหละนะครับ ผมเอา2สูตรมาประกบกันเมื่อวานนี้มันแตก4ตัวนะครับ ของอาจารย์ผมนะครับ แต่สูตรของผมตัวนี้ยังคิดไม่ออกนะครับ ผมก็อาศัยสูตรของอาจารย์ผมไปก่อนนะครับ อาจารย์ผมก็ท่านตีใหญ่นะครับ พี่ๆก็ไปติดตามแกได้นะครับ แกมีหลายเพจมาก แต่เพจหลักๆนะครับ ที่รู้จักกับอาจารย์ใหม่ๆคือเพจตีใหญ่นะครับ ท่านเป็น คนแนะนำนะครับ ให้ผมทำเพจแบบนี้นะครับ ท่านไม่หวงนะ ท่านลง ให้ดูเลยนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณ และท่านก็บอกว่าเอาไปทำเอาไปแบ่งเอาไปแจกเขา แกไม่หวงนะครับ เอาไปสร้างเพจทำเลย แกไม่หวง แกเป็นคนดีมากๆนะครับ ต้องพี่ๆต้องไปติดตามแกนะครับ แกก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แต่ส่วนใหญ่นี่แกจะถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยไม่เกิน2งวด แกจะ คิดสูตรขึ้นมาใหม่แล้วมันก็จะเข้าโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะครับ แกเป็น ก็ลองเข้าไปติดตามดูนะครับของอาจารย์ตีใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะปักให้นะครับ ปักให้ตรงนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็นี่ นะครับ ตอนเย็นนี้นะครับ ครับตามนี้นะครับ ขอให้พี่ๆโชคดีเฮงๆมันๆปังๆนะครับ ขอให้แตก3อีก1วันนะครับ พี่ๆจะได้มีเงินมีทองใช้กันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ลาไป แล้วนะครับ สวัสดีครับ ดาวโจรเด้อ